สามสิ่งที่คุณจะเอาชนะใจชาวราศีตุล ข้อแรกคุณต้องมีความซื่อสัตย์ เนื่องจากชาวราศีตุลเป็นคนที่ให้เกียรติคนรักมากๆ เมื่อคบกันแล้วก็จะไม่มีทางนอกใจ ไม่เคยหึงหวง และคิดเสมอว่าความไว้เนื้อเชื่อใจคือพื้นฐานของความรัก ฉะนั้นคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์ไม่นอกลู่นอกทางกับชาวราศีตุล เพราะถ้าหากคุณนอกลู่นอกทางแล้ว ชาวราศีตุลก็จะทิ้งคุณไปได้ทันทีเช่นเดียวกัน หากคุณเป็นคนซื่อสัตย์และไว้ใจได้ ชาวราศีตุลก็จะไม่มีวันที่จะไปคบกับใครอื่นอีกเลย ข้อสอง คุณต้องเป็นคนที่มีความเชื่อใจซึ่งกันและกัน ชาวราศีตุลเป็นคนที่คิดว่าถ้าอยู่บนความหวาดระแวง หรือไม่มีทางที่จะรักกันแล้วไปได้รอด ชาวราศีตุลจะไม่คบเลย ฉะนั้นคุณจะต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันให้อยู่นานๆ ชาวราศีตุลหากรู้สึกเช่นนั้นแล้ว เขาก็จะรู้สึกไว้วางใจ มันอยู่บนพื้นฐานของความคิดในเรื่องของความรักของชาวราศีตุล ซึ่งข้อนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก ข้อสาม คุณต้องไม่คิดนอกใจหรือปันใจให้คนอื่น การนอกใจหรือปันใจให้คนอื่นสำหรับชาวราศีตุลเป็นเรื่องที่รับไม่ได้เป็นอย่างมาก เพราะปกติชาวราศีตุลเป็นคนที่เชื่อใจในแฟนอย่างมาก ถ้าหากคุณไม่มีข้อสุดท้ายนี้ ก็อย่าหวังสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับชาวราศีตุลอีกเลย